คืนครับเบิ้ลโอ้โหเบิ้ลออกไปเฉยเลยครับ เอาติดครับติดในเอามิวดึงสวยเอาแล้วครับเวาโยกดึงไม่ติด <laughs> แฟงเอาแฟงติดโอ้แฟงก้าวไม่ออกแล้วครับ อาการออกครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel เด็กเตะบอลหรือเด็กตกปลาไม่รู้ครับพอดีไม่มีคลิปจะลงพอดีนะครับก็เด็กๆกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมาเล่นบอลกันทุกๆเย็นอยู่แล้วนะน้องแฟงก็มาเหรอเนี่ยโอ้โห พอๆกันเลยครับหุ่นเขานะ แล้วช่วงหลังๆเนี่ยได้ตกปลาไหม
ไม่ค่อยได้ตก
อ๋อโอเคโอเคก็เดี๋ยววันนี้มาอยู่ทีมเด็กตกปลาหน่อยนะครับเพราะว่าน้องโต้ไม่มาบุญก็ไม่มา มี3คนแล้วฝั่งนี้คือทีมอะไร ฮะทีมคนล่อโอ้ยทีมคนล่อเลยนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพีครับ
ชื่อพีชชื่ออะไรครับ
ชื่อน็อตครับ
ฮะชื่อน็อตชื่อฟิล
ชื่อไอครับ
ชื่อไอ
ไอ
อ๋อไอนี่ชื่อ
คิวครับ
คิวชื่อ เฮ้ย นี่เคยอยู่ในช่องนี่หว่า เดี๋ยววันนี้เราต่อให้เขาไหมเนี่ยเขามากัน6คนเนี่ยดูตัวเขาเนี่ยเขาแบบตัวกระติดหนึ่งนะ ต่อให้เลยนะทีมนี้คือใช้แผนอันนี้โก กองหน้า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  แล้วโกพิการด้วย ตาย <laughs> ไปเดี๋ยวแบ่งข้างเลยเดี๋ยวแสงจะหมดแล้วนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไป ครึ่งละ10 นาทีนะครับ พร้อมแล้วติดเอาละครับจ่ายให้น้องหมิวน้องหมิวคืนให้น้องแฟงโอ้โหน้องแฟงเตะถูกหรือเปล่าถูกครับโอ้ยเบิ้ลกลับมาแต่โดนตัดไปครับตัดไปจ่ายให้น้องฟุกน้องฟุกจ่ายคืนหมิวแย่งกลับมาได้ครับหมิวคืนให้แฟงแฟงคืนให้ใครไม่รู้ครับ ยังเส้นนอกยิงโอ้โหชนเสาชนเสาจ่ายยังไงถึงเวาไหมเวาไปไม่รอดครับเวาโดนตัดบอล น้องฟุกเปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมาแฟงจับได้เอาจ่ายผิดจ่ายผิดแฟงจ่ายผิดแต่ขึ้นไปแล้วยิงโอ้โห น้องแดน เอาหลอกจ่ายมานี่ครับน้องเวาน้องเวาขึ้นน้องแฟงน้องแฟงมองจิ้มไปโอ้โหจิ้มแรงไปครับนายไม่กล้ารับครับ ตั้งเตะครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาใหม่น้อง ฟิล์มนี่ตัวทำเกมครับคนนี้ไม่ธรรมดาจับตามองไว้ดีๆยิงโอ้โหหลอกยิงไปไหนไม่รู้ครับ คืนฟิล์มยังไงเอาติดครับติดในเอามิวดึงสวยเอาแล้วครับเวาโยกดึงไปที <laughs> แฟงเอาแฟงติดโอ้แฟงก้าวไม่ออกแล้วครับ อาการออกครับฟุกยังไงฟุกจ่ายมาสวยยิงโอ้โหเฉียดเสาไปนิดเดียวครับ ตอนนี้ทีมเด็กตกปลาน้องแฟงอาการออกแล้วครับน้องนายหลังเข้านายหลังเข้าโอ้โหไปเองครับนี่มันโรนัลโดหรือเปล่าไปแล้วโอ้โหโดนชนครับ โดนขวางไว้ก่อน น้องนายบอกไม่กล้าชนครับ เหมือนรถบรรทุกจะชนมอไซค์เมื่อกี้ เฮ้ยรอโอ้โหน้องไอนี่ฟิล์มกระชากไปกระชากไปแล้วฟิล์มยิงโอ้โหยิงหรือปาดไม่รู้นะครับไม่มีใครเติมครับ เอาละครับยังไง <laughs> เหมือนมีหมิวทำเกมตัวเดียวครับตอนนี้ ว้าวเกมเอาว้าวหลุดไปแล้วว้าว เอาแล้วครับโอ้โหตัดขึ้นมาแฟงบึ้มให้ใครวะ คืนครับเบิ้ลโอ้โหเบิ้ลออกไปเฉยเลยครับ เอาแฟงโอ้โหโกยังไง เข้าขวาเซฟครับโอ้โหยังแดนรอดไปได้ครับ ยังรอดไปได้ครับตอนนี้ยัง 0-0 นะฮะ แฟงมาที่แฟงครับใจเย็นๆใจเย็นๆจับจ่ายจับแล้วจ่ายจ่ายแล้วหาช่องเอ้าทำไปทำมาจะโดนยิงอีกแล้วจะโดนอีกแล้วโอ้โหปัดออกไปได้ครับออกหลัง แดนไม่ขึ้นไปเล่นมันไม่มีใครทำเกมเลยเนี่ย เฮ้ยเวา เฮ้ยเรียบร้อย โอ้โหไปแล้วครับ1-0ยังไงครับ เราต้องแก้เกมยังไงครับเด็กตกปลาตอนนี้โดนนำไปแล้ว 1-0 ครับ
เดี๋ยวผมขึ้นก็ได้ครับ
ขึ้นเลยในขณะที่เราขากระเพกอยู่เนี่ยเฮ้ยเหนื่อยหรือเปล่าเนี่ยอาการออกเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูครับหลังจากที่เด็กตกปลาโดนนำไปแล้ว 1-0 จะคืนกลับมาได้หรือเปล่าติด เอา อาการออก เอาแล้วเอาแล้ว เคาะครับเคาะนาย จ่ายให้แดนยังไงแดนเอารอโอ้ยโอ้ยซ้ายซ้ายอ้อยอ้อยอ้อย ไปอีกแล้วไปอีกแล้วแถวสองเรียกโอ้ย super save ครับ โอ้โห นี่แหละครับนี่แหละครับโกตัวจริงมาแล้ว เมื่อกี้ตั้งใจเซฟป่ะหรือว่าฟุกปัดได้ เอา ให้น้องแดนครับน้องแดนน้องแดนยังไง ไปคนเดียวเลยเอาหลุดยิงได้เปล่ายิงได้เปล่าไม่มีใครเติมช่วยเลยครับ เอาโอ้ย เอาละครับตอนนี้เด็กตกปลาขยี้นี่เขายิงไกลเลยเหรอเนี่ยอ๋อเปิดครับเปิดให้น้องนาย เปิดมาแดนอ๋อแดนกระโดดมง เฮ้ยเอาบอลลงครับน้องฟุกเอาบอลลง หลังออกหลัง ให้ใครก็ได้ขึ้นแทนกูดิ <laughs> นายบอกให้ใครก็ได้ขึ้นแทนผมหน่อย <laughs> ไม่ไหวแล้วครับ ดูหน้าเขา <laughs> ไปแล้วเอ้าฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับโอ้ติดอีกแล้ว นายยังไงนายโอ้ยสวยครับนายจิ้มมาโอ้โหหมิวจ่ายไม่ถึงแดนครับ โอ้โห ปิดปิดปิดหมดครึ่งแรกครับพักก่อนพักก่อน ล่าสุดครับ น้องน็อตครับบอกว่าต้องรีบกลับบ้านด่วนนะครับเพราะว่าคุณแม่จะตีเอานะครับหนีมาเล่นฟุตบอลแล้วไม่บอกแม่นะครับต้องกลับบ้านเป็นหนึ่งตอนนี้ก็เลยสภาพทีมเหลือ5-5เท่ากันแล้ว อ่ะเดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งไป
ให้วางหลัง ครับผมได้ ใช่แล้วเราก็แพ้อีกอ่ะ ไปคนเดียว
โอ้ยเขาวางแผนกันแล้วครับ เอาละครับครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับปิด โอ้โหยิงเลยครับ ครึ่งหลังนี่ตัวเท่ากันแล้วครับครั้งที่แล้วนี่เด็กตกปลาต่อให้นะครับแต่อีกคนนึงตอนนี้ต้องกลับบ้านไปตอนนี้5-5เท่ากันครับมีโอกาสที่เด็กตกปลาจะตีเสมอขึ้นมานะครับเคาะมาเคาะมาน้องนายไม่รู้ไปวางแผนกันยังไงครับครึ่งหลังเอาละครับแดนยังขึ้นหน้าเหมือนเดิม นายจี้ไปนายจี้ไปไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วยังไงยังไงยังไงแฟงได้ไหมยิงโอ้โหว้าวบอกสบายสบายครับลูกแค่นี้ คืนมาแฟงยังแฟงจ่ายให้มิว
เฮ้ยตอนนี้นายลงขึ้นหน้าแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวมาดูกันครับว่าใครจะได้ประตูครึ่งหลัง ยิงครับโอ้โหน้องแดนมีอาการเจ็บอยู่แล้วครับเจ็บไปอีกครับตอนนี้น้องนายรับด้วยสะโพกครับจ่ายมาให้น้องแดนน้องแดนจ่ายโอ้ตายเลยครับหลังเกือบหัก น้องแฟงมองครับน้องแฟงมองโอ้โหจ่ายขาดขาดเกินเกินครับทีมนี้ยังไม่มีความพอดีครับ เปิดสวยโอ้โหเพื่อนเติมไหมเติมไหมเติมไหมยิงยิงไหมยิงโอ้โหเตะออกไปเองครับ โอ้หลังจากที่น้องว่าวมาเป็นประตูนะครับยังไม่มีการผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ จ่ายครับน้องนายน้องนาย น้องนายมิว ก้าวไม่ออกครับ เอาเลยครับเริ่มมีปากเสียงกันภายใน จ่ายน้องแฟงน้องแฟงน้องแฟงเคลียร์ให้มิวมิวจ่ายให้แดนแดนยังไงแดนยังไงแดนยังไงหมุนหมุนยังไงยังไงโอ้โหไม่เข้าแดนก็ไม่จ่ายยิงไม่ได้โอ้ย super save โอ้โห เกือบทำประตูได้ครับน้องแดน น้องไอซ์ครับไอซ์จ่ายให้ใครก็ไม่รู้นะครับจำชื่อไม่ได้แล้วครับตอนนี้จี้ขึ้นไปจี้ขึ้นไปจะเอาประตูเพิ่มจริงครับเตะอัดครับ ฟุกครับฟุกยังไง คืนโอ้โห บอกเลยครับแต่แค่นี้น้องว่าวไม่สะเทือนแน่นอน เปิดครับเอาแดนแดนโอ้โหขึ้นไปตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ไม่รู้เรื่องครับ โอ้โหแอบย่องขึ้นไป เคาะครับเคาะเล่นสั้นๆครับสั้นๆจ่ายออกขวาขวาเบิ้ลคืนโอ้โหเล่นกันเป็นทีมครับอ้าวไม่มีใครครับออกไปเฉยเลย เอาละครับน้องแดนน้องแดนยิงหูยติดกองหลังนิดเดียวครับฉลับออกไป เอาละครับตอนนี้เด็กตกปลาเริ่ม มีจังหวะยิงมากขึ้นนะครับครึ่งหลังหลังจากให้น้องแดนขึ้นมาเป็นกองหน้า เปิดข้ามไปเอาละครับตัวนี้ไม่ธรรมดาด้วยจ่ายออกไป โอ้โหยังติดครับน้องแฟงสกัดออกไปได้ครับ แดนเอาละครับแดนเห็นไหมแดนเห็นไหมหมิวขึ้นไปแล้วครับหมิวขึ้นไปแล้วแดน เจอจี้ครับโอ้โหน้องฟุกแย่งจากเท้าออกมาส่งมาทางซ้าย วาวโอ้โหยังดีครับวาว อะไรของเขาเนี่ย เอามง <laughs> วันทู เอาละครับจังหวะนี้โต้กลับได้ไหม โต้กลับได้ไหม โอ้ยมิว <laughs> เอ้าโดนโต้กลับมาโต้กลับมายังไงยังไงยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงโอ้โหยิงครับติดกองหลังครับ เอาแฟงจัดได้ครับยังไงแฟงยิงเลยเหรอ เอาแล้วครับนะโอ้ยแดน นู่นมิวโล่งๆเลยเมื่อกี้ อยากยิงใจจะขาด ติดนายครับโอ้โหกองหลังเริ่มตัดบอลได้แล้ว น้องนายน้องแฟงตอนนี้เอ้าชมไม่ได้ครับชมไม่ได้ครับหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วฟิล์มเรียบร้อย หลุดไปแล้วฟิล์มเรียบร้อย เอาแล้วครับ โอ้ยจากการผิดพลาดของกองหลังนะครับ ตอนนี้ 2-0 แล้วครับไปกันใหญ่เวลายังเหลือเร็วๆมา โหยับเลยครับเด็กตกปลาตอนนี้ ปีด โอ้โหเขายิงเลยครับ โอ้โหแต่ลอดขาครับไม่มีใคร ไม่รู้กัน แฟงยังไงแฟงอ้าวแฟงจ่ายใครวะเนี่ย โอ้ยความผิดพลาดง่ายๆครับยังพลาดกันเลยฮะ โอ้ยจะโดนลูกที่3ไหมจะโดนไหมจะโดนไหมไม่โดนครับโอ้โหยังตั้งได้ครับโอ้แดนโอ้แดนมันยิงเลยเหรอเนี่ย โอ้โห เปิดขึ้นไปเปิดขึ้นไปติดมิวมิวยังไงมิวยังไงมิว โอ้โหมิวไม่ผ่านเหมือนกันครับวันนี้พลาดกันทุกคนเลยครับฝั่งนั้นโอ้โหวาว super save ครับ โอ้โหวันนี้วาวนี่เซฟได้หลายลูกเลยเนี่ย เคาะมาครับยังไงน้องหมิวน้องหมิว โอ้ยคืออะไร กองหน้าเต็มเลย จ่ายให้ได้โอ้ยหมิวก็ไม่ไหวเหมือนกันอาการออกแล้วตอนนี้แต่ละคน นาย โอ้ย ไหวไหมไหวนะ โอ้ยเมื่อกี้ ดังแควกเลย <laughs> ตามต่อ ฟิล์มยิงโอ้โห เอาเปิดถึงมิวมิวจับไม่ได้ครับ โอ้ยเป็นโอกาสทองเลยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ฮะ ตื่นเต้นเกินไปนะโอ้จะจบแมตช์อยู่แล้วบอกตื่นเต้นเกินไป ใกล้หมดเวลาแล้วใกล้หมดเวลาแล้วเร็วเร็วเร็วจะมีสกอร์สักลูกเปล่า เอาถึงมิวเฉยเลยมิวพลิกพลิกแล้วพลิกแล้วล็อกล็อก ล็อกเอ้ยสวย เย้ โอ้ยโคศกก็ลุ้นขี้แตกอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ทำไม่ได้สักทีนะ โอ้ยัง 2-0 เหมือนเดิมครับเป้ายังสะอาดอยู่เลยฮะ เอาละครับเป็นอีกหนึ่งโอกาสหรือเปล่าอีกหนึ่งโอกาสหรือเปล่าโอ้โหแดนยังไงแดนยังไงแดนไปเองครับไปเองแล้วสวย เลี้ยว ไม่มีเสียงเยอะมากแล้วเนี่ย เหนียวจริงยิงไม่เข้าสักที นาทีสุดท้าย เอาละครับยังไงขอบอลเล่นแล้วครับตอนนี้ผู้นำ 2-0 ครับไม่ต้องรีบครับ เอ้ามิว ยังไง ยังไงยังไงดึงโอ้ยใจตัวครับแฟงหลุดแฟงหลุด โอ้โหจุดนี้มันเป็นอะไรครับเนี่ยยิงไม่เข้าเลยเนี่ย3 คนครับ ปิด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 หมดเวลาการแข่งขันพอดีครับ อ่ะเป็นไงกันบ้างสนุกไหมวันนี้ โอ้โหว้าวเซฟไปหลายลูกไงนะ มิวเกิดอะไรขึ้นวันนี้หลายรอบมากโอกาสแบบหน้าได้ประตูมากเกิดอะไรขึ้นหมดแรงหรืออะไร หมดแรงคือไม่ค่อยได้เตะบอลใช่ไหมหลังจากนี้เดี๋ยวลุงจะทำสนามหญ้าเทียมแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ใครอยากมาเล่นก็มาเล่นนะอ่ะโอเคก็ถ้า FC อยากจะให้พวกเราทำคลิปเด็กเตะบอลอีกนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับวันนี้เด็กๆผิดพลาดตรงไหนคอมเมนต์กันมาได้นะครับก็ไว้มีโอกาสเราก็จะมาทำกันอีกนะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับนี่อ่ะเดี๋ยวเราก็เตะบอลกันต่อใช่ไหมเนี่ย โอเคโอเค